สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่อง ณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับถ้อยคำชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง เคล็ดลับการสร้างความผูกพัน ผู้ฟังทุกท่านครับ ความผูกพันเป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับ หากเป็นผู้ทำการค้าก็สามารถมียอดการสั่งซื้อขายเพิ่ม หากการทำธุรกิจก็จะก่อให้เกิดการขยายตัวและบอกต่อ หากเป็นความรัก ก็จะทำให้เกิดความมั่งคั่งและมั่นคง ฉะนั้นทุกๆท่านครับ เคล็ดลับการสร้างความผูกพันเมื่อต้องมีการเจรจาขึ้นมาแล้วก็ การยิ้มอยู่เสมอเป็นสิ่งที่ดี ตัวผู้ยิ้มเองก็รู้สึกสุขใจ คนที่เห็นรอยยิ้มก็รู้สึกสบายใจ การสนทนาในครั้งนั้น การเรียกชื่อของคู่สนทนาเพื่อสร้างความผูกพันเป็นระยะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พึงทำ ต่อมาก็คือฟังให้มาก เคล็ดลับข้อนี้สำคัญเพราะว่าการยิ่งฟังยิ่งได้ การที่เราให้ความสำคัญกับการฟังก่อให้เกิดคุณประโยชน์ หากจะทำการเดินทางเข้าพบเข้าเยี่ยม ต้องการสร้างความผูกพันของฝากของที่ลึกเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่ราคาแพงหรือสูงส่ง เป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมความรู้สึกได้ดีมากๆ ระหว่างการสร้างความผูกพันไม่ควรทำร้ายความรู้สึกของกันและกัน มีความเข้าใจคู่สนทนาโดยธรรมชาติว่าเขาเป็นอย่างไร สร้างความสุขในทุกๆครั้งที่เข้าพบ ติดต่อสื่อสารเป็นระยะระยะในเวลาที่เหมาะสม รู้จักการบริหารเวลา ดูช่วงเวลาที่ดี ควรหลีกเลี่ยงในช่วงของยามค่ำคืนหรือช่วงเวลาอาหารครับ ต่อมาให้ความสำคัญกับวันสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิด วันขึ้นปีใหม่ หรือวันสำคัญทางศาสนาอื่นๆ แล้วก็วันสำคัญของคนในครอบครัว ต่อมาก็คือมีความจริงใจมอบให้ครับ การที่เราจะผูกพันกับผู้คนหากเราไม่มีความจริงใจ ความผูกพันครั้งนั้นๆย่อมหลวมครับ ย่อมไม่มัดแน่น เคล็ดลับต่างๆจะเกิดขึ้นได้นั้น หากเรามีจิตใจที่ชัดเจน มีความจริงใจเป็นตัวโน้มนำ มีรอยยิ้ม เพื่อใช้เป็นอาวุธที่ดี ไม่ได้ทำลายล้างหรือประหัตประหารใคร แต่กลับเป็นอาวุธที่ดีที่จะสร้างความผูกพันทางจิตใจ มนุษย์ทุกคนครับ เมื่อความรู้สึกจากข้างในของกันและกันนั้นรู้สึกดี สิ่งต่างๆนั้นสามารถได้ไปต่อครับ การเสแสร้งต้องไม่มี ดังนั้นทุกๆท่านครับ สิ่งดีๆในชีวิตมันมาจากความคิดที่เรากำหนด เคล็ดลับต่างๆเหล่านี้สามารถสร้างสรรค์และพัฒนาได้ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ